ท่านเปา ศาลมีมติให้อีอันนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วครับท่านเปา นั่นก็แปลว่าตอนนี้บ่มีนายกตัวจริง มีแค่นายกรักษาการ คือพ่อใหญ่สุริยะ
มันอึดคนสิเอามาเป็นแทนซะบ่ เอามาหยังพ่อใหญ่สุริยะ สุริยะแปลให้เข้าใจก็แปลว่าพระอาทิตย์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าตะเวน มันต้องบริหารงานแบบร้อนแรงเนี่ยเลย มันบ่สมควรเฮ็ดแก๊งสามมิตร ท่านเปาอยากให้ผู้ใดเป็นครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเอาคนของเฮาน่ะเนาะไปเป็นนายกรัฐมนตรีนั่น อย่างเช่นจันเจ้าว่าซั่นกะท่านกงสุลซั่นตั๊ว จั่งเหมาะสม
ให้ข้าน้อยนี่บ่ครับเป็นนายก มันเป็นไปบ่ได้เด้ครับท่านเปา เมื่อวานไปซื้อส้มผักแป้นยังหยิบถืกส้มผักเสี้ยนอยู่ท่านเปา มันบ่หมาน ย้านถืกตรวจสอบย้อนหลัง คือสิเป็นจันเจ้าครับ จั่งสิคือท่านเปา ข้าน้อยว่า
โอ้ย จันเจ้าก็สิบ่ออกนโยบายเอาปลาข่อนกับต่อนกบ่เนาะ ลาวแฮ่งมักอยู่สองอย่าง แต่ถึงว่าข่อยสิบ่ถืกทาสกับอีอันนั้นน่ะ แต่ข่อยก็คิดว่ามันบ่สมควรที่ให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งมาตัดสินสิ่งที่พี่น้องเลือกมากับมือน่ะ บ่แม่นผู้ใดสิเลือกมาก็ตาม คน 70 ล้านคน มันสิมีเสียงน้อยกว่าคนเก้าคน ท่านเปาครับ ลูกพ่อใหญ่ฮุนเซนบอกว่าลาวบ่เกี่ยวกับการแทรกแซงการเมืองบ้านเฮาครับ อ๋อ เอา แล้วจิปอมตัวไหนมันโทรมาหาอีอันนั้น แล้วก็กลายเป็นมีคลิปเสียงหลุด แล้วก็มีปัญหาถูกตัดสิทธิ์อยู่เด้ มันก็แถไปทั่วทีปทั่วแดนเด้ โอ้ย บักแง่ดินแกนเอ้ย มันไม่ค่อยสูนแล้วบ่ ท่านกงสุล ไม่ค่อยสูนแล้วบ่ และที่สำคัญครับ ทหารเขมรมาชี้หน้าด่าทหารบ้านเฮาครับ บอกว่าทหารบ้านเฮาปล่อยให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเกินเวลา ตั้งแต่ 9 โมงถึงบ่าย 3 ครับท่านเปา และมีเรื่องครับ มันมาด่านี่ ผมมันเกือบไห้ไหมครับท่านเปา โห มันเว้าคำหยาบปานนั้นบ่ บ่ครับ ผมฟังมันบ่ออก แม่มันเอ้ย มันฟังบ่ออกก็สิไห้วะนี่แม่ มันเป็นไปบ่ได้ ฟังมันเป็นของเฮาแม่ ห้วยภาษาตาม่วนทม อีเปิดสิปีจะมองมันหนักกะหมองมันทางไหนละบาด ถ้ามันเว้าบ่รู้เรื่องก็สั่งทหาร ให้เขาเอาเสือไปปล่อยจัก 10 ตัว มันกัดคอมันตายกูข้างชายแดน
ทหารเขามีปืนเขาบ่ย้านเสือครับท่านเปา
บ่ย้านเสือก็ปล่อยน้ำเต้ากับกุ้งปลานั่นไป รับรองมันเก่ง มันก็ต้องย้านเฮาคือกันละวะ
ท่านเปาได้ข่าวบ่ครับว่าเขมรนี่เขาย้ายหมุดของกูเกิลนี่ ว่าปราสาทตาเมืองธมไปอยู่พื้นที่ประเทศเขา เขาย้ายหมุดไปเด้ครับท่านเปา มันเป็นจั่งใดเฮาต้องเฮ็ดแก้ไขเด้ครับ บ่ซั้นเขาอาจสิเอาไปเป็นหลักฐานในการฟ้องคดี เขาสิเสียเปรียบเขาเด้ครับท่านเปา ประเทศนั้น
โอ้ย กูก็เคยเห็นแต่คนไถถากเอาคันแท เอาหลักหมุดดอก อันนี้ตัดหลักหมุดไปวางหม่องใหม่ มันเป็นจั่งใดคือเป็นตาซังแท้บัดนี้ท่านกงสุล บอกมันไปท่านกงสุล ทำหนังสือไปบอกมัน ถ้ามึงอยากได้หลาย มึงลากหมุดบ้านพ่อใหญ่ฮุนเซนมาอยู่อุบลโลดให้มันแล้วซะ